สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ isoon Channel โอ้โห หลังจากที่ยื้อกันมานานนะครับสำหรับการต่อสัญญาของเปาโล ดิบาล่าในที่สุดนะครับ การเจรจารอบสุดท้ายของสโมสรยูเวนตุสนะครับต้นสังกัดกับเปาโล ดิบาล่าก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ จบลงที่การเจรจาไม่ลงตัว แล้วก็เป็นอันที่แน่นอนแล้วนะครับว่าเปาโล ดิบาล่าจะไม่อยู่กับยูเวนตุสต่อในฤดูกาลหน้านะครับ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ หลังจากที่อนาคตของเปาโล ดิบาล่านะครับเป็นเครื่องหมายคำถามมาตลอดนะครับในหลาย ๆ ฤดูกาลซึ่งก็มีข่าวว่าดิบาล่าจะย้ายทีมนะครับยูเวนตุสพร้อมขาย แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้ย้ายสักทีนะครับ แล้วก็สัญญาของเขาเนี่ยกำลังจะหมดลงสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งแนวโน้มเนี่ยก็เปาโล ดิบาล่าอยากอยู่กับยูเวนตุสต่อไปนะครับ แต่ว่าการเจรจาสัญญาเนี่ยไม่ลงตัวสักทีนะครับ จนแล้วจนรอดนะครับ หลังจากที่โต๊ะเจรจาเนี่ยล่มมาหลายรอบ แล้วฮอเก้อันตุนนะครับเอเย่นของเปาโล ดิบาล่าก็ออกมาบอกว่ายูเวนตุสจะยื่นสัญญาเจรจากันอีกรอบหลังจากจบเดือนกุมภานะครับ ซึ่งก็ยื้อเวลามาจนถึงปัจจุบันนะครับ จนกระทั่งนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับนักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนนะครับได้ออกมาทวิตล่าสุดว่าเปาโล ดิบาล่ากับยูเวนตุสไม่สามารถตกลงสัญญากันได้ครับเนื่องจากยูเวนตุสเนี่ยไม่สามารถให้สัญญาตามที่เปาโล ดิบาล่าเรียกร้องได้ครับเพราะว่าเขามีอาการบาดเจ็บบ่อยในช่วงหลังๆนะครับทำให้ล่าสุดนะครับเปาโล ดิบาล่าก็จะไม่อยู่กับยูเวนตุสต่อในฤดูกาลนี้แล้วนะครับสำหรับเปาโล ดิบาล่านะครับย้ายมาจากปาเลโมร่วมทีมยูเวนตุสในฤดูกาล 2015-2016 ด้วยค่าตัว 32 ล้านยูโรนะครับบวกโบนัสอีก 8 ล้านยูโร และก็เป็นกำลังสำคัญของยูเวนตุสมาโดยตลอดนะครับโดยเพียงแค่ฤดูกาลแรกในการย้ายมาร่วมทีมยูเวนตุสนะครับเปาโล ดิบาล่าก็เป็นดาวซัลโวของสโมสรในฤดูกาล 2015-2016 ทันทีนะครับโดยยิงในลีกไปถึง 19 ประตูนะครับและรวมทั้งหมด 23 ประตู จากนั้นนะครับฟอร์มของเขาก็ยิ่งเปล่งปลั่งเข้าไปอีกนะครับโดยผลงานชิ้นโบแดงคือพายูเวนตุสนะครับเข้าชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยที่ยูเวนตุสไปพ่ายแพ้ต่อเรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศอย่างน่าเสียดายโดยนัดที่โดดเด่นของเขานะครับคือรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่ยูเวนตุสเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาในนัดแรกนะครับแล้วก็ชนะไป 3-0 เปาโล ดิบาล่ายิงไปถึง 2 ประตูนะครับโดยยูเวนตุสนะครับหมายมั่นปั้นมือว่าจะให้เปาโล ดิบาล่าเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมไปอย่างยาวนานนะครับโดยการมอบเบอร์ 10 นะครับซึ่งเป็นเบอร์สำคัญในตำนานของทีมให้นะครับต่อจากปอ ป็อกบาและยังได้รับมอบหมายนะครับให้เป็นรองกัปตันทีมนะครับต่อจากจอร์โจ คิเอลินีอีกด้วยนะครับโดยเปาโล ดิบาล่านะครับลงเล่นให้กับยูเวนตุสไปทั้งสิ้นนะครับ283 นัดนะครับยิงไป 113 ประตู ซึ่งก็สุดท้ายนะครับในช่วงระยะหลังๆเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะครับทำให้การเจรจาสัญญากับต้นสังกัดอย่างยูเวนตุสนะครับไม่สามารถประสบความสำเร็จและในที่สุดนะครับเปาโล ดิบาล่าก็ตัดสินใจที่จะแยกทางกับยูเวนตุสในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าทีมไหนจะได้เปาโล ดิบาล่าต่อไปนะครับส่วนสโมสรยูเวนตุสก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับเอาละครับก็สุดท้ายนะครับเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าทั้งเปาโล ดิบาล่าและยูเวนตุสจะเป็นยังไงต่อครับจะมีพลิกในช่วงท้ายหรือไม่นะครับยังไงก็ตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ